สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kas Wide นะครับผม วันนี้เรามาเปิดกล่องเนาะ แต่ว่าอันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พอดีเป็นคลิปเก่าตั้งแต่ซีซั่นสิบห้านะครับ พอดีผม ลืมอัพเลยแล้วก็เพิ่งไปหาคลิปเจอเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงแบบย้อนหลังแล้วกันนะครับผม ในคลิปเปิดกล่องเนาะ อันนี้เรามีทั้งหมด สี่สิบสอง กล่องนะครับ คลาสสิกนะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า มาลุ้นกันว่าเราจะได้ ชิ้นส่วนอัพปืนบ้างหรือเปล่านะตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว เอออันนี้ที่เอามาลงก็เอาไว้เป็นแบบเอ่อตัวอย่างเนาะให้เพื่อนๆได้ดูนะเผื่อว่าใคร จะเป็นสายฟรีเหมือนเหมือนผมนะครับผมจะได้รู้ว่าเออต้องได้รู้ guideline ว่า ถ้าเราจะเปิดเอาเอา skin เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งฟรีเนี่ยแล้วถ้าเราเปิดได้แล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราจะอัพปืนอีกทีเนี่ยเราต้อง ควรจะเก็บสักประมาณกี่กล่องนะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วครับมัน ควรจะเก็บสักห้าสิบกล่องขึ้นไปครับถึงร้อยกล่องครับผมว่าอยู่ใน rank เนี้ยมันมันกำลังดีเพราะว่า ผมลองมาตั้งแต่คลิปที่แล้ว แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปเนี้ยมัน เก็บแค่ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่ากล่องอะประมาณเนี้ยไม่เกินห้าสิบกล่องอะ ซึ่งผลลัพธ์มันมันไม่ค่อยดีไงมันมันแทบจะไม่ออกมันแทบจะไม่ได้ของดีเลยเลยอะ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใคร จะเก็บเพื่อเอ่อ เปิดเอาปืนฟรีหรือว่าเปิดเพื่ออัพปืนด้วยอะไรเงี้ยครับแนะนำว่า ขอเป็นสักห้าสิบกล่องขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าผมผมลอง test มาแล้วประมาณสองคลิปที่ผ่านมาครับมัน ไม่ค่อยจะได้เลยอะมันไม่ไม่ค่อยจะได้เลยคือมันไม่ได้เลยไม่ได้ของดีเลย เก็บแบบ ร้อยกล่องก็เลยก็ยังดีครับร้อยกล่องขึ้นไปเก็บแบบยาวๆเลยครับเก็บครึ่งปีอะไรเงี้ยแบบเล่นแบบลืมไปเลยอะ เอาลองมาดูแล้วกันเพราะผมเห็นบางคนเขาก็เขาก็เก็บกันโหดนะเก็บกันแบบร้อยสองร้อยกล่องเนี่ยเคยมีเคยมีคลิปหนึ่งอ่ะ ผมไปดูช่องของคนอื่นอ่ะเขาเขาเก็บสองร้อยกล่องอ่ะ แล้วเขาเปิดเขาได้ เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งสองกระบอกอ่ะคือเขามีชิ้นส่วนหกชิ้นส่วนในการอัพปืนเลย เออผมว่าแบบ ความอดทนสูงมากเลยเนาะยังไงก็ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าเออถ้าเก็บประมาณนี้มันน่าจะออกของอะไรหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็ดูเป็น guideline นะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเนาะแล้วก็ดูแบบ เผื่อว่า ใครอยากจะเก็บบ้างนะจะได้ดู อย่างในคลิปนี้ครับผมว่า ถ้าจะได้ของดีสุดก็น่าจะเป็นไอตัวพวงกุญแจฟาโลเนี่ยครับ มีแค่นี้เลย นอกนั้นแทบจะไม่ได้เลย มีแค่พวก skin ปืนพกเนี่ยแล้วก็พวกของซ้ำๆเกลือๆพวกชุดชุดอะไรอะ ชุดอาบน้ำอะไอชุดที่มันสีสีสีขาวชุดคลุมอะครับ หลักๆเลยแล้วก็พวกชุดแบบ ชุดอะไรชุดล่าเนื้อรองเท้าแวน แค่ประมาณนี้เลย skin ปืนอื่นๆก็ไม่ออกเลย ถ้าจะไม่ออกเลย จากที่ลอง test มานะ ตอนนั้นก็เศษเหรียญรัวๆ ออกยากมากออกยากผมว่าถ้าเก็บนี่คือ เก็บหรือไม่ก็เก็บสักประมาณสอง season นะครับ season หนึ่งประมาณสองเดือนใช่ปะ ก็เก็บไปเลยสอง season ประมาณสี่เดือนนะครับ เก็บเรื่อยๆทำภารกิจไปด้วย เก็บไปด้วยเรื่อยๆเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่าเนาะ ยังไงเดี๋ยวก็ฝากคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับว่ามันของมันออกประมาณไหนเนาะเผื่อเพื่อนจะได้แนวทางในการ เก็บ พวกชิ้นส่วนเปิดกล่องฟรีเงี้ยครับผม